สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง และก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็มีเรื่องน่าฮักนะคะของอีหลาจะมาคุยกับพี่กับน้องเนาะค่ะ เรื่องแรกก็คือมี FC มาจากออสเตรเลียเนาะค่ะพี่น้อง มาเยี่ยมอีหลาค่ะ แล้วก็เอามีของมาฝากมาต้อนอีหลาแล้วก็ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ ค่ะซุปตาเดินดินเฮาก็ต้อนรับแม่ FC แบบง่ายๆนะคะตามสไตล์เนาะค่ะพี่น้อง อีหลาก็บอกให้ทุกคนนั่งลงค่ะนั่งลงอีตรงสนามนั่นล่ะค่ะพี่น้องตรงสนามในจัดงานนั่นล่ะค่ะก็พากันนั่งล้อมวงกันแม่ๆแล้วก็เอาของฝากอีหลาเนาะค่ะแล้วก็ฝากทีมงาน เป็นตาฮักดีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะบ่ได้ว่าเดินทางมาไกลหรือมาไกลสไตล์อีหลาก็ต้อนรับแบบง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพความน่ารักนะคะของอีหลาเนาะค่ะ
เอาจานเลยเนาะ
นั่งเป็นจุ่ม ว้า อุ้ย
อุ้ยขอบคุณครับ
ว้า
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๋งอิง เธอน่ะ เดี๋ยว
แหงแท้ ป๊าด
อุ๋งอิงอุ๋งอิง
ไหน
เฮ้ย ป๊าด
อันนี้ว้าว
ไป แม่เต็มกระเป๋าเลยไหนๆมาดู
ป๊าด พี่หมอนสายกระเป๋าขาดแท้
ป๊าด ป๊าด
เปิดเลยนะ
ค่ะ อันนี้แฟชั่นจากช็อปของออสเตรเลีย
ว้าว
ขอจะนั่นขอจะนั่นไกล
ว้าว
พี่โอ้แม่
แม่ทั้งแม่ทั้งผีเอา
แม่แกะอันแกะหน่อยแล้วเนี่ย แกะหน่อยให้ละ
โอ้งาม
ป๊าด
แฟชั่นของออสเตรเลียค่ะเป็นร้านจิวเวลรี่
สุดยอดเลย
ชอบไหม
ตาเบิง
กำลังใจล้นหลามที่มีคนที่มี
เป็นตาฮักเนาะค่ะพี่น้อง แม่เลาก็คิดฮอดเนาะค่ะคิดฮอดคิดถึงลูกพอมาฮอดประเทศไทยเลาก็ฟ้าวมาหาค่ะเลาบอกว่ากว่าจะเจอตัวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือความเป็นตาฮักของอีหล่าก็ต้อนรับแม่ง่ายๆจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะพออีหล่าลงจากเวทีเนาะค่ะหลังจากเช็กซาวด์แล้วอีหล่าลงไปหน้าเต็นท์ก็มี FC มารออยู่หน้าเต็นท์น่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า FC ผู้นี้เพิ่นจะพิเศษนิดหนึ่งค่ะเพราะว่าเพิ่นย่างบ่ค่อยสะดวกเนาะค่ะ แล้วก็มีคนพานำพาเพิ่นมา ไปเบิ่งว่าอีหล่าต้อนรับเพิ่นจั่งใดเนาะค่ะ
ป๊าดเปิดคว้าแล้วเด้อด่ะ คุณพี่เขามารอหาน้องค่ะ
อยู่ที่อำเภอเพ็ญครับ จังหวัดอุดรธานี หลังจากเดินทางไกลครับวันนี้ มาหอดแต่5:30ครับไป
นี่แหละเนาะค่ะพี่น้องความน่าฮักของอีหลาค่ะ FC บ่ว่าจะยากดีมีจนมาหาอีหลาทุกคนก็คือ FC ของอีหลาเนาะค่ะอีหลาก็ต้อนรับคือๆกันนะคะพี่น้องบ่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะว่า FC คนนี้ยากดีมีจนต้อนรับคนละแบบบ่แม่นค่ะขอให้มาหาอีหลาเนาะค่ะอีหลาก็ต้อนรับคือกันนี่ล่ะค่ะอีหลาความเป็นตาฮักของอีหลาเนาะค่ะ สมว่าเป็นเพชรชาวดินอีหลีค่ะพี่น้องเพลงนี้น่ะมันคืออีหลาคักน่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าพวกเราก็บ่ได้ฟังเนาะค่ะแต่ว่าชื่อนี่แม่นแล้วล่ะค่ะเพชรชาวดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนก็อยากฟังร่วมกับป้าแขกนำเนาะค่ะเตรียมตัวเข้าไปฟังในโรงหนังเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่คือความเป็นตาฮักเนาะค่ะความเป็นตาฮักของอีหลาในการต้อนรับ FC ทุกคนเป็น FC ของอีหลาอีหลาก็ฮักหมดทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีความน่าฮักของพี่ๆน้องๆใน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะหรือบ่ซั้นก็เครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ น้องฟ้าใสค่ะพี่น้องบ่มีงานเนาะค่ะมื้อนั้นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนั้นเพิ่นบ่ได้มีงานแสดงที่อยู่ไสค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านอีหล่าฟ้าใสอยู่ใกล้เนาะค่ะอยู่ใกล้ที่ทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้อีหล่าก็ได้แวะมาหาเนาะค่ะแวะมาหาพี่อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะค่ะความฮักความผูกพันของพี่ๆน้องๆในวงทั้งสองวงนี้เนาะค่ะก็ส่ำว่าพ่อเดียวกันเนาะค่ะเพราะว่าก็คือผู้บริหารผู้เดียวกันค่ะพี่น้อง นี่คือความเป็นตาฮักค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะช่วงนี้ก็ได้ข่าวอุบัติเหตุเกี่ยวกับวงหมอลำเนาะค่ะพี่น้องได้ทั้งได้ประสบอุบัติเหตุที่ถึงแก่ชีวิตแล้วก็บ่ถึงแก่ชีวิตเมื่อเร็วๆนี้ก็ใหม่พัชรีเนาะค่ะก็ดีว่าเพิ่นบ่ได้รับบาดเจ็บอิหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องนี่ก็คือความโชคดีค่ะ นี่ค่ะก็ฝากความห่วงใยถึงทุกๆคนนั่นล่ะค่ะพี่น้องที่ได้ทำงานกลางคืนแล้วก็ได้เดินทางโดยเฉพาะพวกที่ทำงานอยู่กับหมอลำเนาะค่ะแต่ละวงบ่ว่าวงใดก็ตามเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราต้องเดินทางไปเกือบทั่วประเทศไทยแล้วก็เราก็บ่ได้คุ้นชินคุ้นทางค่ะกลางคืนก็ทำงานหมดคืนพอยามมื้อเช้าก็อาจจะมีความง่วงเหงาหาวนอนเนาะค่ะแล้วก็ความพร้อมของรถก็อีกส่วนหนึ่งอะค่ะพี่น้องค่ะขับรถก็ฝากแบบว่าให้ระมัดระวังกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องตื่นเต้นค่ะเกี่ยวกับพระเอกต้นเนาะค่ะพระเอกต้นของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเพิ่นก็ผ่านตรงนั้นมาได้ล่ะค่ะเสี้ยวนาทีชีวิตของเพิ่นเนาะค่ะ หลายๆคนก็ได้เห็นคลิปเห็นหยังของเพิ่นแล้ว
ขับรถดีๆนะได้ยิน
แล้วมาฟังจากปากเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะว่า
ข่าวนะง่วงก็นอนเป็นยังไงกองมือหน่อยบอกให้ฟังเนี่ย
เสี้ยวชีวิตของเพิ่นเนี่ยเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง
เป็นยังไงเกาะ
ง่วงแล้วรู้สึกว่าเจ้าของขับบ่ไหวนะ
เออ
ง่วงง่วงบักคักเลย เห็นปั๊มอยู่ข้างหน้าเลย GPS ปั๊มอยู่ข้างหน้านี่
เออ สิไปปั๊ม
แม่นปั๊มอยู่ข้างหน้าละ
อืม อืม
ทางสองเลน
อืม
สิไปจอดปั๊มแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าตามันบ่ไหวแล้วแหม
มือ
มันหลับไปเลยแหม มันหลับคืออาการหลับในเจ้าเคยเป็นบ่ยาย เคยบ่
คอยถ้าคอยรับคอยบ่เคยเป็นเพราะว่าถ้าง่วงคอยจอดเลย
อันนี้ผมเพิ่งเป็นครั้งแรกที่ขับรถมานี่หลับเลยเด้ยาย รู้สึกว่าเจ้าของหลับเลย
ละตื่นสะดุ้งขึ้นนี้แต่ละ
สะดุ้งขึ้นรถ ห้วยรถพ่วง
แม
รถพ่วงล่วง่รถเลื่อนรถผมไปหน่อยเดียวนี่แหละ
ปิ๊กปิ๊กเลยบ่
มันบีบไฟไว้ว่า
ว้าย หักลบเลย
หักหลบผมกินไปเครื่องเลอะเครื่องขั้นเลย กินไปเครื่องขั้นแล้ว ตอนนี้ก็เลยหักปุ๊บโอ้จังหวะเป็นยังบุญรักษาอยู่ คุณพารักษาโอ้จนขนลุกผมบอกอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งลูกกับเมียนอนหลับโอ้ย ขนลุกงับให้ผม แต่คุณพารักษาโอ้ยเนาะ ปั๊มอยู่ข้างหน้าสิแวอยู่แล้วแม่ว่าหยังดอก
มันเขาเอิ้นว่าฝืนเนาะนี่แหละเขาเอิ้นว่าฝืน แต่ว่ามันก็นิดเดียวเนาะ
บ่มันบ่แม่นว่าฝืนเด้
นี่แหละครับว่า
ผมง่วงแล้วผมสิเข้าปั๊มแล้ว
นี่แหละครับว่าเสี้ยววินาที
แม่นครับเสี้ยววินาทีเลย
เสี้ยววินาทีเลยนี่
คือผมสิเข้าปั๊มแล้วผมบ่ไหวแล้วสิไปล้างหน้าล้างตานะ
อืม
แต่ว่ามันก็หลับก่อนแหม
ได้ยินแล้วก็
ลงอะไรเนี่ย
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษาอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง
คือมันหลับก่อนเลย
นี่คือเสี้ยวนาทีชีวิตอีหลีค่ะ
หัวใจผมตกแบบตะตุ่มแบบ เฮ้ย ขอบคุณเอิ้นหาพ่อหาแม่
เนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เหมือนบ่ได้หลับในแต่ว่ามันหลับไปเลยอะค่ะ
โอ้ เนี่ยรถ พ่วงซ้ำ
เคยเห็นแต่ในข่าวเนาะเคยเห็นแต่ในข่าวว่านู่นนี่นั่น
เหมือนหลับวูบไปเลยเนาะค่ะพี่น้องถ้าฟังจากปาก
เห็นแต่ในข่าว
ของพระเอกต้นเนี่ยค่ะ
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ใหม่พัชรีนะ
นี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าความโชคดีแล้วก็คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
รถลงคลอง
เอามื้อนี้บ่
ปกปักรักษาเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็รถคันนี้ค่ะเพิ่นเคยเอาไปบ้านอีหล่าเนาะค่ะอีหล่าก็เจิมให้พ่อต้นแม่จินแล้วเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แม่จินของอีหล่าเนี่ยเนาะค่ะนางเอกจินเนี่ยเพิ่นก็เคยเว้าว่า รถคันนี้ไปบ้านอีหล่ายามใดได้โชคได้ลาภยามนั้นค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นเพราะว่าลูกสาวเจิมให้แล้วเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะเดินทางก็ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยของทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ